อำเภอดอนตาลแบ่งการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 63 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 504 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 315,000 ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตร 135,690 ไร่ จำนวนประชากร
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
44,515 คนโดยประมาณ มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
มันสำปะหลัง อ้อย
ลมหนา
ยางพารา และพืชอื่นๆ
และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
การประกอบอาชีพด้านการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่
พ่อใช้มือเทน้ำรดลงไป
ยังคงมีปัญหาอุปสรรคในหลาย ๆด้าน เรียงลำดับตามความสำคัญดังนี้
เพื่อให้ผลิดอกใบ
1. ปัญหาด้านราคาผลผลิตตกต่ำ
ออกผล
2. ปัญหาด้านต้นทุนการผลิตสูง
ให้เราทุกๆคน
3. ปัญหาด้านผลผลิตต่อไร่ต่ำ
เติบโตยังร่มเย็น
4. ปัญหาด้านการจัดการศัตรูพืช
ในบ้านเรา
5. ปัญหาด้านการขาดแคลนแรงงานด้านการเกษตร และ 6.
ผ่านมาแล้ว
ปัญหาด้านภัยธรรมชาติ
50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
สำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาลได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร
ออกผลให้เก็บกิน
ที่เรียกว่าการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียน
แตกใบเพื่อให้ร่ม เงา
Training and Visit System หรือ
คอยดูแลเรา
T&V System
ให้เรายังมีวัน
มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน
ต่อไป
จนทำให้การทำงานประสบผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ได้ในระดับที่พึงพอใจ
ใต้เงาแห่งต้นไม้
การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล
ต้นใหญ่
ได้มีกระบวนการ
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
ถ่ายทอดความรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะสร้างทักษะ อัตลักษณ์ของนักส่งเสริมการเกษตรให้เป็นนักส่งเสริมมืออาชีพ
แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ
เติมเต็มองค์ความรู้
พ่อกว้างกว่า
นวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้บุคลากรเป็นนักจัดการด้านพืช
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู
ด้านสถาบันการเกษตร
่
ด้านอารักขาพืช และด้านยุทธศาสตร์
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
รวมทั้งได้มีการชี้แจงแผนงานโครงการ เพื่อถ่ายทอดนโยบายความรู้
จะรวมใจเข้ามา
สู่การปฏิบัติได้อย่างชัดเจน
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
แผนการเยี่ยมเยียนของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรที่รับผิดชอบตำบล ทุกวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัส โดยในวันอังคารได้ให้มีการติดตามเยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนัก และงานตามนโยบายของรัฐบาล เช่น โครงการติดตามงานศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง งานแก้ปัญหาภัยธรรมชาติ วันพุธ ติดตามงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร เช่น งานส่งเสริมการปลูกพืชฤดูแล้ง งานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน งานส่งเสริมการผลิตข้าว วันพฤหัส ติดตามงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น งานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร สพก.งานส่งเสริมการเกษตรทฤษฎีใหม่ และในวันศุกร์กำหนดให้เป็นวันสำรองในการปฏิบัติงานในกรณีเร่งด่วนและงานต่อเนื่องที่ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น
จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป
จากการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล โดยยึดหลักให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางของเป้าหมายการพัฒนา ส่งเสริมองค์ความรู้ให้บุคลากรเป็นนักส่งเสริมมืออาชีพ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มีการบูรณาการทั้งทำงานภายใน ภายนอก รวมทั้งความมุ่งมั่นในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ จนทำให้สามารถแก้ไขปัญหา และส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอดอนตาล สามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความพึงพอใจในระดับหนึ่ง ซึ่งการพัฒนากระบวนงานขององค์กรนี้ยังคงต้องมีการดำเนินการต่อไป